สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตลอดจนพี่น้องที่กำลังชม YouTube อยู่ในขณะนี้ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มากับ คลิปวิดีโอนะครับแบ่งปัน ตัวเลขที่จะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ S17 นะครับประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับปี 2559 นั่นเองครับ มาดูผลงานในงวดที่แล้วนะครับหลังจากที่ ไม่ได้ลงไปหลายงวดนะครับงวดที่แล้วกลับมาลงให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ผลงานนะครับเป็นยังไงกันบ้างก็มา ชมกันเลยนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ เลขออก4 3 8นะครับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวหมุน1ครั้งนะครับออก8 6ตัวเลขเด่นนะครับ3ตัวนะครับ814นะครับ814 4 3 8 8 6เข้า8กับ4นะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับ เข้า8กับ4นะครับมาดูตัวชุดนะครับ38กับ86นะครับ ชุดเด่น มีครับ83นี้เข้าบนนะครับตัวกลับนะครับ86นะครับ86เข้าชุดกันนะครับเข้าล่างนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับของ S17 นะครับ กลับมาลงให้ได้ชมนะครับก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับ ทั้งตัวตรงและก็ตัวกลับนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันเอาเองนะครับผมจะไม่ชี้นำนะครับเดี๋ยวจะเป็นการชี้นำมากเกินไปนะครับหากท่านมี ตัวเลขเด่นๆตัวเลขวิ่งเด่นๆก็ลองนำมาตัดตัวเลขกันดูนะครับเพราะว่า สูตรที่ผมได้ลงไปนั้นส่วนมากมันจะเป็นโครงสร้างนะครับ ของ หวยชุด2ตัวนะครับที่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ออกด้วยกันนะครับ เดินทางมาถึง งวดวันที่16นะครับพฤศจิกายน ลงให้ได้ชมกันอีก1งวดก็แล้วกันนะครับสำหรับ S17 นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับ มาดูเลขเด่นกันก่อนนะครับ เลขเด่นประจำงวดนี้นะครับ3ตัวเหมือนเดิมนะครับ โอเคมี0นะครับ มี3มี7 3ตัวมาแล้วครับ703นั่นเองครับนั่นก็คือเลขเด่นประจำวันที่16นะครับพฤศจิกายนนะครับ มาดูชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวจับคู่ดังต่อไปนี้นะครับ7 8 7 1 7 2 7 6 7 5 7 4แล้วก็0 0 8 0 1 0 2 0 6 0 5 0 4นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น3นะครับ 3 8 1 2 3 6 5 4นี่ก็คือ ตัวเด่นนะครับแล้วก็ ชุด2ตัวนะครับ นี่เป็นเอกสูตรหนึ่งนะครับที่ นำมาแบ่งปันนะครับ แล้วสูตรนี้ก็ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามก็มีโอกาสที่จะ เข้าสูงนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับไต่ตองเลือกตัวเลขกันดูให้ดีกันแล้วกันนะครับสำหรับแต่ละสูตรที่ได้ลงไปนะครับ S17 นะครับประจำวันที่16พฤศจิกายนปี59นะครับ เด่น703นะครับ2ตัวก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับ78 71 72นะครับ76 75 74 38 31 32นะครับ08 01 02 06 05 04 36 35และ34นั่นเองนะครับอ้าวนั่นก็คือ S17 สำหรับงวดนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามผลงานด้วยดีตลอดมานะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับอาจจะมีหลุดบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับก็ ไม่มีเจตนานะครับ ไม่มีเจตนาที่ ต้องการจะให้มันหลุดนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็อยากจะให้มันเข้าทุกงวดนะครับเพื่อมันจะเป็นประโยชน์กับ พี่น้องสมาชิกแล้วก็พี่น้องนักเสี่ยงโชคหลายๆท่านนะครับ ก็ลองไตร่ตรองนะครับ เลือกตัวเลขนะครับตัดตัวเลขกันดูก็แล้วกันนะครับถ้าหากมันเยอะนะครับหรือไม่ก็ลองนำไปเทียบกับ สูตรอื่นๆนะครับที่ผมได้ลงไปนะครับ หากมีเวลาก็ลองเอาหลายๆสูตรหลายๆชุดมาตัดตัวเลขกันดูนะครับว่าตัวไหนมันตรงกันมากที่สุดนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับคลิปต่อๆไปใน สูตรต่อๆไปโอกาสต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ โชคดีมีเงินใช้ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ